ก็เป็นวิดีโอต่อเนื่องนะครับ ก็จะอ่านให้ฟังต่อนะครับ เพื่อให้เราได้หัวข้อ สำหรับพวกเราที่จะมาร่วมพัฒนากิจการไปด้วยกันเนี่ยมาร่วมก่อตั้งกิจการจริงๆเนี่ย จะได้มีหัวข้อไปคิดก่อนที่จะมาคุยกันนะครับ 139/4 เนี่ยมันก็ต่อเนื่องมาตามลำดับนั่นแหละนะครับ ก็เรามาเริ่มกันเลยเนาะ จุดสำคัญก็คือ การที่เราเนี่ย จะมีคำตอบร่วมกัน และไปต่อร่วมกันจริงๆ ให้เป็นลักษณะที่เป็นของเราเป็นพวกเรา แล้วก้าวหน้า ไปจริงๆอ่ะซึ่งสิ่งที่ผมจะทำเป็นลักษณะของการล้อมรั้วแบ่งเขตคัดคน แล้วก็เป็นลักษณะของการดำเนินธุรกิจ คือเราใช้ชีวิตคือสมบูรณ์พร้อมแล้วอ่ะเป็นลักษณะของพอเพียงด้วยนะลักษณะของเศรษฐกิจพอเพียงที่ผมชอบก็คือ เราคิดอะไรดีๆอ่ะมากินมาใช้เอง เหลือเราก็ขายนะครับ อย่างเช่นถ้าเราสร้างบ้านแบบดีๆ เราสามารถที่จะมีภูมิปัญญาในการลดฝุ่นได้ เราก็ไปรับจ้างญาติของเราเนี่ยที่จะ อยู่ในห่วงของโควิดเนี่ยได้ด้วยประมาณนั้นนะครับ เราก็จะคิดแบบกำไรไม่เยอะพูดง่ายๆแต่เรา จะไม่ทำอาหารแบบที่เรากินอย่างนึงแล้วแบบที่ขายอย่างนึงแต่เราจะทำแบบเดียวกันไปเลย อะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันก็จะเป็นแบบที่มีชีวิต ก็คือเราหลอมรวมมันจริงๆ เราถามว่าคนเรามันจะหลอมรวมมันได้ยังไง ก็คือคนที่ เริ่มจากฉลาด ขจัดใจเสีย จากนั้นเนี่ยฉลาดร่วมพัฒนา ใจดีหรือใจบุญแบบเบาๆ จากนั้นเนี่ยรู้ว่า เราจะร่วมสร้างสรรค์ความสำเร็จหรือรางวัลชีวิตร่วมกันเนี่ยได้ยังไง คนเราก็จะหลอมรวมกันได้ แล้วเราจะก้าวไปแบบ คือคนอยู่ด้วยกันเนี่ยมันเหมือนมีชีวิตชีวาพูดง่ายๆมันมีชีวิตจริงๆนะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมจะอ่านให้ฟังต่อไปเนี่ยมันจะเป็นการจดไว้ดูเล่าให้ฟังเอาไปคิดนะครับ ผมก็จะอ่านเป็นข้อๆไปเลยนะ ข้อที่1เขาไม่รู้มาก่อน แต่ก็ยังลุย แปลว่าอะไรครับ แปลว่าทุกคนที่เขาสำเร็จอะวันแรกแรกๆที่เขาทำอะเขาไม่รู้ว่ามันจะประสบความสำเร็จขนาดนั้น แต่เขาก็ยังทำ แปลว่าเราไม่จำเป็นต้องคิดว่ากิจการนี้มันต้องดีเลิศก็ได้ แต่ต้องมีอารมณ์ว่ายังไงก็ต้องลุยอ่ะมันคืออารมณ์ การนึกคิดที่จะทรงพลังมากๆ คือขอแค่จะเริ่มอ่ะมันเหมือนกับถามว่าเด็กสองพี่น้องอ่ะเล่นกับจักรยานเก่าๆเขาเล่นอยู่นั่นแหละ พลังที่แบบบริสุทธิ์ไร้เดียงสาตรงนั้นเนี่ยมันทำให้เขาสร้างเครื่องบินได้จริง ซึ่งแตกต่างจากนักวิทยาศาสตร์นักประดิษฐ์หลายคน ซึ่งแบบมีเงินทุน พัฒนาอย่างจริงจังก็ยังทำไม่ได้ คือเขาไม่รู้มาก่อนแต่เขาก็ยังทำอ่ะ แล้วก็มันจะทำให้เราไม่ล้มระเนระนาดเพราะว่า เราคว้าได้เต็มมือเรา เพราะเราไม่ปล่อยให้ฝันเฟื่องไปไกลอ่ะ มันเหมือนกับทุกวันนี้เนี่ยผมเองก็ถ้าเราไปสังเกตดีๆนะในเกมที่144แปลว่า ผมเองก็เต็มที่ ผมฉลาดลอกอยู่2อย่างไงลอกพระบาทสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ลอกทีมเจ้าสัว ซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็จะเป็นหัวข้อที่เราจะได้พัฒนาในแบบของทีมเจ้าสัวไงครับ เพื่อที่เราจะได้ ได้ร่วมกันทำต่อไปอะพูดง่ายๆแล้วกันนะครับ มันคือการที่เราดีใจที่ได้คว้า ดีใจที่กำลังจะได้คว้าในสิ่งนั้นๆแปลว่าเราจะไม่เสียเราจะไม่แบบไม่คิดว่าอ๋อทำไมเราไม่ได้ ทำธุรกิจ100 ล้าน เราแค่ ได้กำไร3 บาทเราก็ดีใจแล้วอะไรประมาณนั้นคือดีใจในสิ่งที่ใกล้มือเราอะนะครับนี่ก็ข้อที่1เขาไม่รู้มาก่อนครับ ข้อที่2ครับ แค่พาตัวเรา แค่พาพวกเราไปเริ่มให้ครบวันก่อน แล้วก็มองว่านี่คือตัวเลือกที่ดีที่สุดเท่าที่จะเลือกได้แล้วของตอนนี้เท่าที่เราจะร่วมกันเลือกแล้วตอนนี้อะไรประมาณนั้นนะครับนี่คือ คนที่คิดแบบว่านี่คือตัวเลือกที่ดีที่สุดแล้วอ่ะ คือเป็นคนที่ทรงพลังมากๆไม่ใช่เป็นการเลือกแบบมักง่ายนะแต่เป็นเลือกในสิ่งที่เราจะเลือกแล้วจะทำจริงๆอ่ะสำคัญที่สุดก็คือการที่ เราไม่เริ่มสักทีหนึ่ง กับการที่เราเริ่มได้เนี่ยการที่เราพาไปตัวเองไปเริ่มให้ครบวันมันเหมือนกับใครที่ฟังเกมที่144แล้วเฉยไปเฉยๆอ่ะมันก็จะไม่ได้นะหรือ 139/7/8 เนี่ย มันก็จะเฉยๆไปอย่างนั้นแหละแต่ถ้าไปเริ่มจริงๆนะครับ ถ้าภาพไม่ชัดก็จะว่ากันนะครับเสียงหน้าตาบางทีอาจจะเพลียไปบ้างเพราะว่าอัดต่อเนื่องมาเลยนะครับ ก็จะต่อเนื่องไปทุกวิดีโอนั่นแหละแต่อยากให้ดูที่สาระสำคัญนะครับไม่อยากให้ดูแบบ อารมณ์หรือหน้าตาอะไรประมาณนั้นนะอย่าไปดูเลยครับเพราะว่ากล้องมันก็ไม่ดีแล้วก็ตอนนี้มันก็เริ่มมืดแล้วนะครับแสงก็ไม่เต็มที่อะไรเพราะแสงไฟธรรมดา มันมืดหมดแล้วนะครับตอนกลางวันก็จะ มันก็จะเห็นแสงนะครับแต่พอนี้มันก็จะไม่เท่าไหร่แล้วหน้าตาก็จะเพลียๆนะครับแต่อยากให้เอาสาระนะครับต่อไปข้อที่3ครับ เมื่อดีชัดเจนแล้วก็อธิษฐาน จะอธิษฐานกับใครก็ได้อธิษฐานกับตัวเราเอง ร่วมอธิษฐานกับพวกพ้องของเราอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จนถึง ระบบสภาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยก็ว่าได้ อธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวก็ได้นะครับอย่างหัวข้อตัวอย่างที่ผมจะอธิษฐานแล้วก็จะขออธิษฐานไว้ตลอดก็คือ 1. จะฝึกดีกับตัวเลือกและการกำหนดที่ดีที่สุด เท่าที่จะเลือกได้ แล้วในตอนนี้จะพยายามทำให้เป็นแบบนั้น จะไม่งงนะครับแต่บางครั้งไม่ได้บอกว่าผมจะต้องเข้มงวดตลอดไปนะแต่พยายามที่จะพยายามทำให้ได้เข้าข้อนี้ ให้ได้บ้างแล้วให้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแบบไม่โกงอ่ะพูดง่ายๆบางคนโกงนะบอกว่าอ๋อ แค่ไปคิด ที่จะทำให้ดีแล้วไปทำเลย ใน ทุกวันเริ่มจาก5นาทีก่อนก็ได้ บางคนโกงถึงขั้นไหนรู้ไหมครับโคตรโกงอ่ะนิสัยโคตรโกงก็คือนี่ไงคิดแล้วทุกวันวันละ5นาทีที่จะไปทำอะไรจริงจัง5นาทีไม่เห็นชีวิตดีขึ้นเลยพี่ครับมันไม่ดีขึ้นหรอก ก็คือคนไม่มีสัจจะก็คือไม่จริงใจกับตัวเองไม่ใช่บอกว่าทำแค่ตามคำพูดของผม แต่คนเราขอแค่ไปคิดให้ดีว่าจะทำอะไรแล้วไปทำให้ดีเป็นชิ้นเป็นอันจากนั้นเนี่ยคิดว่าอะไรไม่ดีก็ปรับก็แก้ซะ การเพิ่มคุณสมบัติตรงนี้เพิ่มขึ้นทุกๆวันน่ะ มันก็จะดียิ่งขึ้น แต่อย่างน้อยสุดให้ไปทำได้ใน5นาทีก่อนของ1วันทุกๆวัน มันก็จะดียิ่งขึ้นมันเหมือนกับคนอยากรวยเฮ้ยทำยังไงไม่รวยสักทีนึงโอเค ผมก็จะแนะนำไปว่า ให้ไปเริ่มนำเงินเนี่ยหยอดกระปุกหรือหยอด ชามก็ได้นะครับ หยอดเนี่ย วางทุกวันให้ตรงเวลา มันจะทำให้ใจเราเนี่ยมันเป็นการสะกดจิตพูดได้ง่ายแต่มันไม่ใช่การสะกดจิตแบบอะไรขนาดนั้นนะครับก็คือทำให้เราเห็นคุณค่าของเงินได้จับเงินจริงๆ ทุกวันว่าเราจะออมทุกวันแต่ผมไม่ได้บอกว่าให้ใส่กระปุกไว้เป็นปีนะเอาแค่เดือน2เดือนหรือไม่กี่วันเนี่ยถ้าใครออมเยอะก็ไม่กี่วันก็ไปฝากธนาคารไว้แต่เราออมให้ตรงเวลาทุกวัน นะครับมันก็ จะส่งผลดีกับเรานี่คือลักษณะของสัจจะนะครับก็คือเป็นการอธิษฐานนั่นแหละนะครับก็คือถ้าคนคดโกงเนี่ย ก็ไม่ได้นะครับคือทำแล้วต้องมีกระใจต้องมีใจมาร่วมด้วยใจแบบบริสุทธิ์ด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับข้อที่2ก็คือ จะขอร่วมสร้างในแบบที่เป็นเรากับแค่บางคน นี่คือคำอธิษฐานข้อที่2ผมนะครับคำอธิษฐานข้อที่3ก็คือฉลาดอยู่ร่วมอย่างยืดหยุ่นโดยล้อมรั้วคัดคนเข้าร่วมอย่างยืดหยุ่นก็คือผมล้อมรั้วคัดคนเข้าจริงแต่ผมก็ทำเป็นประโยชน์ทำตัวเป็นประโยชน์กับสังคมกับประเทศชาติด้วย ถ้าประเทศชาติจะมาจ้างผมให้เป็นที่ปรึกษาให้เป็นอะไรบางเนี้ยผมก็ยินดีนะครับ ก็ไม่อยากให้แบบเขาเรียกยังไงอะมีคนชอบดราม่าว่ามึงเก่งนักหรืออะไรประมาณนั้นอะคือมีคนพูดจริงๆครับ แต่ก็แบบ คืออยากให้เข้าใจกันนะว่า คืออ๋อตกลงคนเก่งต้องเป็นคนแบบคนที่เราไม่รู้จักเท่านั้นเหรอ ต้องเป็นคนต่างประเทศเท่านั้นเหรอถึงจะเก่งได้คนไทยคิดอะไรดีๆไม่ออกถ้าเราอยากพัฒนาสังคมให้ยั่งยืนเนี่ยเราต้องไปดูสวีเดนเหรอเราต้องไปดูสิงคโปร์เหรอไม่ใช่พี่คือดูเขาก็ดูได้แต่คนไทยก็คิดได้ยิ่งคนไทยอ่ะยิ่งดูเขามายิ่งต้องมาคิดมาปรับให้เข้ากับสภาพความเป็นจริงของประเทศไทยของวัฒนธรรมไทยของคนไทยซึ่งสืบเนื่องมานานไม่ใช่อยู่ดี พี่เคยมีนะ ไปศึกษาจากประเทศทางตะวันตกมาแล้วมาเขาเรียกมาปฏิวัติประเทศมาฆ่าคนในประเทศอ่ะจนแบบคนในประเทศตายเยอะแยะจนถึงทุกวันนี้ยังมีปัญหาเรื่องการพัฒนาเลยเพราะไปตัดรากเหง้าของตนเองด้วยคิดว่า จะให้เจริญกับประเทศที่ตัวเองไปเรียนมามีแล้วจริงๆครับอันตรายมาก นะครับ อันนี้อย่าบอกว่าไอ้ดามมึงเก่งนักเหรอไม่ใช่ พี่อะเก่งทุกคนอะเก่งขอแค่ไปนึกทุกวันจริงๆแล้วอย่านึกเฉยๆเพราะการนึกเฉยๆเนี่ยมันจะติดแค่การนึกมันจะกลายเป็นนิสัยแค่การนึกไอ้นั่นน่ะเพ้อฝันของจริงครับแต่นึกแล้วไปทำเนี่ยมันเหมือนกับที่ผมนึกอะไรดีออกแล้วมาบอกเลยแล้วผมก็เริ่มทำจริงๆจากจุดที่ผมทำได้จากจุดที่ดามเป็นคนที่1ไม่มีเงินครับ2ไม่มีพวกพ้องไม่มีใครมาฟังผมเลย3ผมไม่มีผลงานไม่มีใครยอมรับนับถือผมไม่มีอะไรเลยนะครับแต่ ผมก็ ทำเพื่อที่จะให้เห็นแล้วผมก็เริ่มต้นได้แล้ววันนี้เป็นวันที่13กุมภาพันธ์2565ผมเริ่มได้แล้วครับดูในเกมที่ 2544 แล้วผมก็เริ่มจริงเริ่มที่จะพูดน้อยนะครับบางคนอาจจะคิดว่าไอ้ดามมึงมาอัดวิดีโอแปลว่ามึงพูดเยอะไม่ใช่พี่จริงๆแล้วผมเป็นคนพูดน้อย แล้วก็ให้ผมพูดผมไม่เข้าใจหรอกสิ่งที่ผมถนัดคือฟังว่าพี่ จะมาจ้าง ให้ผมฟังอะไรจากพี่จริงๆต้องจ้างนะของผมเนี่ย คือถ้าใครมาบอกว่าดามนินทาคนนู้นเป็นอย่างนี้พี่ครับเป็นคำโกหกของคนคนนั้นเพราะผมไม่มีสิทธิ์ที่จะนินทาใครเพราะหลังจากวันที่13 กุมภาพันธ์2565เนี่ยผมจะไม่เรียกใครมาคุยแล้วจะมาเล่าคือผมเคยจริง มาเล่าเพื่อที่จะผูกใจเขาเพื่อที่จะให้เขาไปเริ่มต้นอะไรดีๆเนี่ยมองตาเขาแล้วเนี่ยเขาไม่เล่นกับเรา เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมเขาไม่เล่นกับเราเพราะคนเราเนี่ยผมเข้าใจครับ บางคนเนี่ยทำตัวเหมือนต้นไม้ที่เติบโตเต็มที่แล้ว ก็คือจะไม่ค่อยโต เทียบกับอีกต้นไม้อีกต้นหนึ่งซึ่งเป็นต้นอ่อนๆแล้วคึกคักพร้อมที่จะเติบโตอย่างต่อเนื่องแต่มันไม่เกี่ยวกับวัยนะครับ มันเกี่ยวกับจิตใจของเราที่พร้อมที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ๆพร้อมที่จะยอมรับตัวเองว่าตอนนี้เรายังไม่โตเต็มที่นะ แต่บางคนบอกว่าฉันโตเต็มที่แล้วทุกอย่างคงที่แล้ว ฉันไม่รับอะไรแล้ว มึงดีแค่ไหนมึงก็ได้แค่นั้นแหละ มึงก็ไม่ได้ต่างจากกูเยอะแยะเขาก็จะไม่ฟังเราผมต้องบอกว่าผมจะร่วมพัฒนากิจการกับพวกเราบางคนที่สนใจจะมาร่วมกันจริงๆอะไรประมาณนั้นนะครับ คือเข้าใจอะพี่ขอแค่คนไปเล่นอย่างต่อเนื่องไปเล่นจริงทุกๆเกมอย่างต่อเนื่องแล้วก็ เริ่มแล้วก็ไปต่อให้นานก็จะรู้ว่าการกลายเป็น เขาเรียกอะไรอะการกลายเป็นต้นไม้ที่มีชีวิตที่พร้อมที่จะเติบโตอย่างต่อเนื่องเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ต่อไปครับข้อที่3อธิษฐานนะ ผ่านไปแล้วนะครับข้อที่4ครับ โยนเข้าไปที่อโหสิกรรม ก็คือคนที่ฝึกแบบนี้ในตอนนี้บ่อยๆเนี่ย การโยนเข้า อโหสิกรรมไว้ก่อนเนี่ยมันคือสูตรรับโชคครับมันคือการสูตรพัฒนาปัญญาครับแปลว่าอะไรครับแปลว่าอย่างผมเนี่ยผมเป็นคนบ้ากามอย่างเงี้ยสมมตินะครับแต่จริงๆก็เป็นคนมากๆในกามจริงๆนะครับเวลามองเพศตรงข้ามที่สวยๆเนี่ยผมก็จะ ใจผมก็จะคิดไปเลย มันน่าตำหนินะผมก็จะอโหสิกรรมให้กับตัวเองไปเลยอะไรประมาณนี้นะครับแล้วหรือแม้ว่าใครมาทำให้เราไม่พอใจเราก็โยนไปที่อโหสิกรรมก่อน โอ้โหอันนี้แบบ อันนี้ยิ่งใหญ่มากนะครับ อยากให้ไปลองคิดต่อจริงๆว่ามันคืออะไรนะครับแล้วข้อ5นะครับ แค่คุยกันให้ดีและร่วมไปต่อให้ดี มันจะมีตัวย่อยมันก็คือพวกเราจะร่วมกันดีขึ้นได้ก็ด้วยแบบนี้ที่จะดียิ่งขึ้นก็คือ เป็นการ เล่าให้ฟังไปก่อนแล้วกันนะครับก็คือมันคือการร่วมคิดร่วมคุยร่วมทำมาแหละนะครับแล้วก็สิ่งที่ตรงกันข้ามก็คือ แค่คุยกันน่ะ โอ้มันจะอะไรนักหนาคุยกันไม่ได้บางคนนะครับอยู่ด้วยกันทั้งชีวิตอะแต่จะคุยกันอะไม่อยากคุยไปดูทีวีดีกว่า คือบางคนก็ไม่พอใจที่เราจะชวนทำอะไรบางอย่างที่มันดีอะเขาจะอยากมีชีวิตชิวๆพูดง่ายๆประมาณว่าถ้ามีเงินให้ก็เอานะ แต่ถ้ามาชวนทำอะไรเนี่ยรู้สึกว่ามันจะต้องมีข้อติดขัดมันจะต้องมีข้อที่ไม่ต้องไปทำอ่ะพูดง่ายๆคนประเภทนี้ก็มีนะครับต่อไปก็คือมันคือการที่คนเราร่วมพัฒนาความอยากดีร่วมเริ่มและร่วมไปต่อให้ดียิ่งขึ้นต่อไปก็คือ รู้เยอะก็เพื่อเลือกมาใช้คือหยิบมาใช้อ่ะไม่ใช่รู้ไว้หนักหัวไม่ใช่รู้ไว้โชว์ว่าเราจบมาเยอะแต่รู้เนี่ยเพื่อเลือกนะครับต่อไปครับเมื่อเลือกแล้วก็ดื่มด่ำและดีไปจนถึงจุดที่จะพัฒนาต่อถึงจุดที่จะรู้ว่าควรต้องวางแล้วถึงจุดที่จะรู้จริงถึงจุดที่เป็นชิ้นเป็นอันอะไรประมาณนั้นนะครับต่อไปก็คือบางครั้งเนี่ยเป็นการล้างของเก่าและติดตั้งของใหม่ อยากให้ลองคิดว่ามันคืออะไรนะครับเราก็ดูในเรื่องของพลังด้วยพลังดีด้วยนะครับมาประกอบกันกับข้อนี้นะครับต่อไปข้อ6ครับคนเราตายได้ฝึกได้สร้างได้ ชื่นใจที่ได้สร้างของดีเอาไว้ ข้อ7ครับ กิจการพวกเราดีสมดุลสามารถรองรับญาติได้ทั่วทั้งโลก และจะดียิ่งขึ้นรุ่นสู่รุ่น คือมันจะดีรุ่นสู่รุ่นนะครับกิจการพวกเราดีสมดุลเนี่ยต่อไปข้อ8ขอสิทธิพิเศษก็คือผมจะพูดน้อย แล้วก็จะขอเข้าประเด็นกับพวกเราที่เข้าหาตามเงื่อนไขเท่านั้นนะครับ คืออยากให้ชัดเจนไปเลยว่า ผมควรต้องทำอะไรอ่ะ ไม่อยากให้เสียเวลานะครับต่อไปก็คือข้อ9ก็จะเป็นการระบุจุดสำคัญอื่นๆจริงๆแล้วมันมีข้อ10ข้อ11ด้วยนะแต่มันเยอะเกินไปแล้วก็รู้สึกว่ามันจะมากเกินไปสำหรับเกมหนึ่งเกมผมก็จะเขาเรียกว่าเขียนมาเยอะแล้วก็จะรวบตกผลึกมาง่ายๆจุดสำคัญอื่นๆเช่นก็คือเวลาชีวิตที่เหลือเนี่ยมันอีกไม่นานแล้วอันนี้สำคัญนะ คือจริงๆแล้วตื่นเช้าเนี่ยอยากให้นึกด้วยว่า เวลาชีวิตอ่ะมันเหลือไม่นานแล้วจริงๆแล้วเนี่ยเป็นข้อเตือนใจที่ผมพยายามจะเตือนให้เป็นข้อแรกๆเลยนะครับ เวลาชีวิตเราเหลืออีกไม่นานแล้วนะ เห็นไหมครับโหถ้าตายไปเนี่ยต้องไปรับกรรมที่เคยฆ่าปลามาเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะ ต้องไปรับกรรมข้อที่เคยอะไรนะ เคยพูดไม่ดีกับพระพุทธเจ้ามาเนี่ยจะเป็นยังไงนะ เคยคิดไม่ดีกับนายกรัฐมนตรีของเราบางคนเนี่ย มันจะดีไหมนะ เฮ้ยมันไม่ได้นะเราต้อง เร่งมือสร้างบุญนะครับแล้วก็สารภาพผิดซะอะไรประมาณนั้นนะแล้วก็ทำให้มันเกิดความขลังนึกถึงภาพคนที่สวดมนต์นานๆเนี่ยเขาจะขลังจริงๆ นะครับ การที่เราคิดดีพูดดีทำดีแล้วก็ทำดีให้มันชัดเจนเป็นกิจการของเราเนี่ยมันก็จะขลังเหมือนกันการที่เราอธิษฐานชัดเจนว่าเราจะทำอะไรเนี่ย ทุกๆวันบ่อยๆมันก็จะขลังเหมือนกันนะครับแล้วก็ฝากในเรื่องของความกล้า แล้วก็การริเริ่มว่าเป็นคุณสมบัติที่สำคัญของการเกิดมาเป็นคน